สมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยได้เยี่ยมพร้อมกับให้กำลังใจทหารกล้าที่บาดเจ็บจากเหตุปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ พร้อมกันนี้ยังให้การสนับสนุนด้วยค่ะสำหรับทหารกล้ามาร่วมเส้นทางเป็นนักกีฬาคนพิการในอนาคตค่ะ นายอำนวยกลิ่นอยู่นายกสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะคะ พร้อมด้วยพลเอกวิทยาขันธอุบลประธานคณะอนุกรรมการพัฒนาและแก้ปัญหากีฬากรีฑารวมทั้งนายวรากรกระแสตานนท์กรรมการสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยค่ะตลอดจนคณะด้วยนะคะได้เข้าเยี่ยมทหารกล้าที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชาก็วันนี้ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะพร้อมกับมอบกระเช้าให้กำลังใจทหารรวมถึงทีมแพทย์ด้วยพร้อมกันนี้ในส่วนของสมาคมกีฬาคนตาบอดนะคะบอกว่าเปิดโอกาสในการสนับสนุนหากว่าฮีโร่เหล่านี้สนใจก้าวเข้าสู่เส้นทางนักกีฬาคนพิการในอนาคตและร่วมสนับสนุนการเดินหน้าจัดมหกรรมกีฬาคนพิการอาเซียนพาราเกมส์ที่ประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพในปีหน้าด้วยค่ะโดยมองว่ากีฬากับสงครามแยกกันคนละประเด็นนะคะเล่นกีฬาเป็นกิจกรรมแห่งสันติภาพความสามัคคีอย่างสร้างสรรค์ใช้กีฬาเป็นเครื่องเชื่อมสัมพันธ์กันได้ค่ะ สำหรับประเทศไทยเราเตรียมเดินหน้าจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ สิบสาม ค่ะกำหนดแข่งขันออกมาแล้วด้วยนะคะวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มกราคมปีหน้าที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ